เรื่องราวที่เกิดขึ้นในคลิปนี้เต็มไปด้วยความอาถรรพ์ของบ้านเช่าหลังหนึ่งที่ผู้คนต่างเรียกกันว่าบ้านเช่าบูชายัญ และนี่คือ3สิ่งอาถรรพ์ในหนังบ้านเช่าบูชายัญ 1. สัญลักษณ์อาถรรพ์สัญลักษณ์ประหลาดที่ปรากฏให้เห็นตามจุดต่างๆในบ้าน และค่อยๆคืบคลานมาใกล้ตัวมากขึ้นเรื่อยๆ
ถ้าเห็นสามเหลี่ยมมาก็คือเตรียมอุดหูเลยมาแน่นอน
ว่าลุ้นจนแบบหายใจไม่ทั่วท้อง
2. ตุ๊กตาอาถรรพ์ความเชื่อที่ว่าในตุ๊กตามักมีบางสิ่งบางอย่างอาศัยอยู่ดูจะเป็นเรื่องจริงเพราะในหนังเรื่องนี้มีเรื่องชวนขนหัวลุกที่เกิดขึ้นกับตุ๊กตาถึง2ตัว
ตกใจมากปิดตาไปเยอะมากเพราะว่ากลัว
มันดูขลังอ่ะ
3. พิธีกรรมอาถรรพ์พิธีกรรมสุดหลอนที่เกิดขึ้นตอนตี 4มีคนในลัทธิเท่านั้นที่จะรู้ว่าในสมุดปกแดงเล่มนี้มีอาถรรพ์อะไรซ่อนอยู่
ขนลุกตั้งแต่ขนหน้าแข้งยันขนหัวเลย
ใครเป็นคนคิดบทสวดเอาไม่แบบมันหลอนอยู่ในหู
การปิดตาไม่ช่วยคุณต้องพนมมือต้องพนมมือ
แม่พี่ชอบดูหนังจะดูหนังผีตลอด
โอ้โหตื่นเต้นมากตกใจมากเลยยายไม่เคยดูหนังแบบนี้
เกินคาดมากจริง
กดดันและตื่นเต้นมาก
จิกเบาะจิกเก้าอี้เนี่ยทั้งเรื่องจริงๆ
ไปร่วมพิสูจน์ความอาถรรพ์เหล่านี้ด้วยตัวคุณเองใน บ้านเช่าบูชายัญ วันนี้ในโรงภาพยนตร์